อีกแล้วนะครับ ปรินเตอร์ tmu สองสองศูนย์ ครับ ไฟกระพริบติดดับติดดับแบบนี้นะครับ เปิดมาแล้วอาการไม่สามารถปริ้นงานได้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเคสนี้กันครับ มาเลยครับเพื่อนๆ ปัญหายอดฮิตนะครับ สตาร์ทแล้วไฟกระพริบนะครับ มีเสียงใบมีดทำงานนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องมาตรวจเช็คดูก่อนนะครับ หลังจากผมแกะเครื่องมาลองทำความสะอาดชุดใบมีดนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วนะครับ เปิดมานะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ แต่ผมรู้สาเหตุแล้วครับ สาเหตุหลักเลยครับ เป็นที่ตัวการ์ด Parallel นะครับ การ์ด Parallel มีปัญหานะครับ พอผมสลับการ์ด Parallel ไปเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสลับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับดูครับ จะสังเกตนะครับ เครื่องสามารถเปิดทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ ครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือทำการเปลี่ยนการ์ด Parallel Port ตัวนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ สาเหตุไฟกระพริบนะครับ ก็เกิดจากตัวการ์ด Parallel ครับ โดยสรุปนะครับ อาการไฟกระพริบของ ปรินเตอร์ tmu สองศูนย์ นะครับ เกิดได้หลายสาเหตุมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดนะครับ ชุดใบมีดตัดนะครับ หรือตัวการ์ด Parallel หรือการ์ดที่เชื่อมต่อ Error นะครับ ก็ยังไงอาจจะต้องส่งเครื่องมาให้ช่างตรวจสอบดูอีกทีนะครับ เพราะว่าทางช่างเองเนี่ยก็จะมีอะไรในการสับและลอง test ทดสอบครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจงานซ่อม ปรินเตอร์ tmu สองศูนย์ นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทุกช่องทางของซีอีโอตู๋หรือทางบริษัท cs Solution Print ได้ครับ และทางเราเองนะครับก็มีหมึกจำหน่ายนะครับ ในส่วนของหมึกตระกูล อี อาร์ ซี สามแปด นะครับ มี สาม สีนะครับ สีดำ สีดำแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถส่งข้อความสอบถามกันมาได้ทุกช่องทางครับ